มาจากไหนอะนะ
จะสร้างอะไรดีอาร์มจะสร้างอะไรดี
อะไรอะอยากทำอะไรอะ
ก็แล้วแต่อาร์มจะได้ไปจะได้สร้างเหมือนเหมือนกัน
เราจะทำอะไรอ่ะมันต้องทำด้วยกันดิ
อ่าต้องสร้างจะได้เป็นรูปเป็นร่าง
เอออาร์ม ถ้าเป็นไปได้มึง
เสียงอะไรวะ
จะมาดูโลกมังกรไหมตอนนี้กำลังเจอศึกสงครามคล้ายๆ Star Wars เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำบ้านดาวบ้านกูทำประติมากรรมพวกกูก่อน
เอาคิดเด้อ
ทำบ้านลอยฟ้าตั้งชื่อมันว่าบ้านลอยฟ้า
ศึกสงคราม
อ่า โจทย์เราวันนี้ก็คือบ้าน
เราจะเลี้ยงทุก
ศึกสงคราม
ลอยฟ้า
Star Wars ศึกสงคราม Star Wars อวกาศ
โจทย์โจทย์คือบ้านลอยฟ้า
ไอ้โลกใจเย็น แล้วเราเดี๋ยวเราจะปลูกบ้านข้างบนนี้ครับทำเป็นบ้านลอยฟ้าเอ้ยความคิดโอท่า
แหม สุดยอดสุดยอด
แล้วพอแบบที่ไม่พอก็ขยายไปอีกขยายไปเรื่อยๆเอ
<laughs>
ออย่างนี้แหละถึงจะ
โอ้ความคิดดีเยี่ยม
โอเค เดี๋ยวเราต้องก่อนอื่นเราต้องปูพื้นกระจกก่อน
อ่าฮะ
มึงปูพื้นข้างในอ่ะปูพื้นกระจกข้างในก่อน
เอาเป็นเสียงอะไรวะน่ะ
เสียงไอ้เหี้ย Oak มั้ง
เสียงแม่งดังสนั่นปึ้งปังปึ้งปัง
ทำไมอ่ะ Oak
เสกอะไรไว้อะ
ฮะ
Oak เสกเร็วอีก
<laughs> กูกำลังทำสงครามคล้ายๆแนวแนวอวกาศ
กูว่าแล้ว
อวกาศ Star Wars อยู่
เสียงแม่งดังมาถึงบนโลกมนุษย์
โอเคเรา เดี๋ยวกูต้องต่อยอดก่อน
โอ้
ว่าที่แค่นี้ไม่น่าพอแน่เลย
อ้าวทุกคนลอยจงลอย
โยก็เล่นเพลินเลยกูอ่ะ
โอเค นี่คือศึก ศึกอะไรวะ
เอาคิดไม่ออกอีกอ่ะ
เซ็ก เซ็กแพ้
เซ็
เซ็กเคีย
เซ็ก เซ็ก
มันเกี่ยวอะไรกับเซ็กวะ
เซ็ก
สงครามมันมาเซ็กซะแล้ว
เซ็ก
คนละเรื่องเลย
สงครามสงครามเซ็กเหรอ
<laughs> แม่ง คนละเรื่องเลย
ทำอะไรของมึงว่าสงคราม
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเสกเสก
คนละแนวอะไรฮะ
อ๋อ แบทเหรอแบท แบทเหรอ
กูก็ไม่เข้าใจ
อะไร
ไอไอ
กู
ของมึงวะ
ไอไอไอตัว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 ปีศาจเทียนอ่ะปีศาจเทียน
ก็ไม่เข้าใจกับมึงอยู่ดี
อะไรคือพี่ชาย
มีมี <laughs> มีปีศาจเทียนด้วย
ไอไอ ไอปีศาจไฟเทียนอะไรของมันอ่ะ
หมอทำช่องกลางนี่ต่อช่องกลางเออ
ลุยลุย
มันต้องอ่า
เราต้องค่อยๆทำครับบ้านนี้น่าจะใช้เวลานานพอสมควรอยู่
โอ้ แน่นอน อันนี้
อ้าวลบไปอืมโอเคทุกคน
ทำด้วยฝีมือล้วนๆเลย
ขึ้นไปเสริมกำลังเสริมแล้วจัดการวินเทอร์ให้ได้
ทำอะไร
โอ้
ปล่อยเขามีความสุขต่อไปครับเราเราปล่อยเขามีความสุขต่อไป
อยากรู้เข้ามาดูดิ
<laughs>
โอเคทุกคนบินไปเสริมกำลังเสริม
คือจะโวยวายด้วย <laughs>
ทุกคนเลยบินไปช่วยกำลังเสริมเร็วเร็วเข้าเร็ว
แค่นี้ แค่นี้วายวายเหรอโอ๊ค
เออเข้ามาดูเองแล้วกัน
เดี๋ยวกูทำบันไดขึ้นบ้านก่อนมั้ย
อ่า ให้มันดูสมจริงหน่อย
เอาเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเดียวกันเพ่พวกเดียวกันยิงกันเองละ
แกนี่ไงบันไดขึ้นบ้านอ่า
<laughs>
เทพ
โอ้
นี่ไหน
เทพ อุ้ยแล้วทำไมมันเป็นช่องอย่างเงี้ย
เดี๋ยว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 ตีออก
โอ้แม่งกูงงทางมากเลยเช็คกระจก มึงมองเห็นข้างใต้
<laughs> โอ้โห แหม
เป็นไรครับเป็นไรครับไอเป็นไรครับ
วันนั้นโลกแดกแล้วมั้ง <laughs> ยิ่งพูดยิ่งเป็นไอ้สัส <laughs> ตายซะ <laughs> ยิ่งพูดยิ่งเป็นนี่ตายตาย แหม <laughs> ยิ่งพูดยิ่งเท่ากับ <laughs> ยิ่งพูดยิ่งเท่ากับแช่ง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเป็นแพ้ได้ไงเดี๋ยวเฮ้ยเยอะกว่าเฮ้ยอย่า ไม่ทันละ
เอา
โอ้โหแล้วนี่เขาเรียกว่ายิงตุ่มยิงหัว เอ้าโอ้ย
ก็จะกลายเป็นบ้าไปแล้ว
ไม่ไม่ตรงนี้กูจะทำเป็นที่เลี้ยงสัตว์นะ
สวยงาม อืมไม่น่าจะมีหมาใช่ไหมเขาคุณโอ๊คครับ
อุ้ย
อ๋อครับ
เฮ้ย
ไม่เอาไม่เอา
โอ้กูทำกันนานนะเว้ย
อันนี้เราทำด้วยฝีมือล้วนๆเราไม่ตั้งใจจะทำพังหรอก
กูทำนานนะเนี่ยมึงเอาไปไกลเลยเหี้ย เว้ย โอ้อย่าพึ่งดิเดี๋ยวดิ
โอเค
เดี๋ยวจะได้ตะลึงกับสิ่งที่เรากำลังทำ
เดี๋ยวนะกูต้องหาที่กว้างๆก่อนกูกูกูอยากทำศึกสงครามอยู่
โอ้โหมาทำมันโลกซะด้วยนะ
อย่า เดี๋ยวมัน
ถ้ามันลามมาบ้านกู
โดน ขึ้นมาทำไงอ่ะ
<laughs> มันลามมาบ้านแล้วยุ่งเลยเนี่ย อันนี้คือฟาร์มครับผมอ่า
โอเคโอเค
ต้องแบ่งโซนด้วย
มันนรกแดก
ก็
กูยังหาไม่หายเลยหัวเอ้ย
ไม่น่าพูดเลย
มันในโลกแดกใช่ไหมมันในโลกอะไรวะ
เออกูกูบอกไว้ก่อนนะ Wither ที่กูสร้างไว้ก่อนที่จะไปนู่นน่ะกู หนีนะ
แล้วมันสร้างประตูไม่ได้เหรอ ไอ้ทำประตูไม่ได้เหรอ
ได้ได้อ๋อ
มันทำในนี้ไม่ได้
ห้องแรกของเราคือเราจะทำอะไรฮะห้องนี้
เอา
บอ
เอา
กเลยฮะ
ห้องนอนก่อนเลยอันดับแรกจะได้ save ด้วย โอ้เป็นจุด save
ห้องนอนใช่ไหมโอ้นอนกูข้างล่างน่ากลัวมาก
โอ้ แบบใส
เดี๋ยวนะห้องนอนมันก็ต้องมีที่นอนใช่ไหม
อ่าหาเตียงนะหาเตียง
ไอ้มันวางไม่ได้อ่ะโอ้โหไม่น่าใช้บล็อกกระจกเลยกู
<laughs>
ใช้บล็อกกระจกมันทำไม่ได้อ่ะหมอ
จริงด้วยนี่เออมันต้องใช้บล็อกอย่างนี้ <coughs> ตีไปสามสามตารางนะ
เดี๋ยวข้างล่างเราเปลี่ยนกันนะเราเปลี่ยนเป็น บล็อกไอ้นี่ก่อนบล็อก
<laughs> เปลี่ยนสักหน่อยเปลี่ยนสักหน่อย
โอเควันนี้ค่อยนี่หน่อยเอออืมเออเต็มที่เอาเลยพี่เอา
อย่ามาบ้านกูได้สัตว์
ไม่ดีนะไม่ดี
โกรธมึงจริงๆอ่ะ
อืมเออเออเออเอาไปเขาเอาเอาไปเอาไปไป
ดูเขาพูด
โอ๊กพี่วันโลกแดกครับ
อืม
<laughs>
เอาเอาไปอืมอืมอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น
เฮ้ย พิงตะพิงตะพิง ตะพิงตะพิงเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอันนี้อันนี้ไม่ต้องวางโต๊ะโต๊ะไอ้ที่นี่มันอย่าเพิ่งวางทำเป็นเตาผิงก่อน
เตาผิงเตาผิง
เตาผิงวางตรงนี้สองอันแล้วก็ไอ้ที่คราฟสองอัน
สองอัน
น่าจะโอนะ
ดีครับ
จะสวยไหมเนี่ยวางงี้
ต้องดู ไหนไหนไอไอไอที่ครับ
เอ่อที่คราฟอยู่ไหนวะไอสัตว์เชี่ยที่คราฟอยู่ไหนอะ
ไม่ได้ดี
เอ้าที่คราฟหายอะ
ดีไหม
เออใช่ใช่ ห่างกันหน่อยกันไหม
เว้นสัก
แล้วตรงกลางใส่อะไรอ่ะ
อ่าอะไรที่มันแปลก
อ๋อหีบหีบใช่ใช่ใช่หีบหีบอ๋อนี่ยังไม่ต้อง
ๆเอาหีบ
โอเคยังลึกไม่พอ
ใช้
เอาอีก
ไม่พอแน่เลยว่ะหมอทำเอา
อ๋อไม่ไม่ไม่ มันมันดูแล้วมันยังไงก็ไม่พออยู่ดี
นี่นี่ทำหีบตรงนี้เอ้ยเดี๋ยว ทำห้องเก็บสมบัติเออที่ออกแล้วทำห้องสมบัติ
อ่า ใช่เออ
เออเราต้องติดไฟไหมเผื่อตอนกลางคืนเดี๋ยวทดสอบตอนกลางคืนนี่ว่ามันจะมืดไหม
ใช่แต่ไอ้เพราะหินหินนี่มันจะเรืองแสง
เอ่อมันจะมืดไหมอ๋อมืดอยู่นะ
มืด มันมืดมันมืดอยู่
อืมอย่างนั้นก็ได้
โอเค
โอเค เริ่มสงครามกันได้เลย
ข้างหลังเป็นไงบ้างข้างหลัง
อ่า
มืดว่ะมืดอยู่หน่อยหน่อย
เอาห่างๆโอเค อ่า ดีดีดีได้ห้องหนึ่ง
ทำอะไรต่อทำอะไรต่อทำอะไรต่อ
ห้องต่อไป
ฮะ
ห้องห้องอะไรดีห้องนอนเอาแล้วเก็บของครับ เตาเผาเผาเอาแล้ว
ฮะ ของรู้แล้ว
อ่ะ
ขยายพื้นที่ก่อนหมอฮะ
ขยายต่อเลย
ใช้ใช้บล็อกใช้บล็อกอันนี้เรานี่ใช้บล็อกอันนี้แทนนี่นี่ใช้บล็อกอันนี้แทน
อ่ะขอหน่อย
นี่
อินเทอร์กูรู้ว่ามึงเหงาสักหน่อยไหม
นี่นี่ นี่นี่ขยายขยายมาด้านข้างก็ได้มั้งขยายมาข้างๆไอ้
เออเออข้างดีกว่า
อย่าเป็นโทษกูนะอ่ะ
ฝนตกแล้วเหรอ
อ่าฝนตกอ่ะฝนตก
อ่าอ่ามึงให้ฝนหยุดตกดิอ่ะ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิแป๊บนึง
อ่าเฮ้ยเดี๋ยวสรุปมันจะฝนตกหรือหิมะตก
ถ้าเกิดอยู่อยู่ในพวกหน้าหน้าอย่างนั้นอ่ะมันจะเป็นหิมะแต่ถ้าเกิด อยู่ในแบบหน้าหน้าแล้งก็จะเป็นฝนไม่ใช่ว่าโดนทำลายนี่ร้องไห้เลยนะ
โอ้แทบร้องน้ำตาเล็ด
เอ้ายิงเพื่อนยิงยิงยิงเอายิงกันเองฮะ
อย่าอย่ามายิงแถวนี้ไอ้สัตว์เฮ้ยหมอนอนก่อนไหม
เออก็
ไอ้โอ๊กไม่นอนดีกว่าโอ๊กโอ๊กโอ๊กใส่ที่นอนนอนอะไรลูกอะไรลอยมาเมื่อกี้
เอออะไรอะไรอะไร
ลูกอะไรลอยมาเมื่อกี้กูเห็นลูกอะไรลอยมาโอ๊ก
อะไร ต้องระวังไว้ก่อน
โอ๊กเสกที่นอนได้ไหมนอนนอนก่อนได้ไหม
อ๋อได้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 รอแป๊บรอแป๊บ
ไปไปนอนก่อนไปนอนให้หมดอืม
เออนอนก่อนดีกว่า มันจะได้ save
อืม
ติ๊กตักติ๊กตัก ห้าปีห้าพันปีผ่านไป
ทำไมมันไม่ทำไมไม่เช้าที
ติ๊กตอกติ๊กตอกรออยู่ได้เนี่ย
<laughs> นอนรอก่อน
เอายิงเพื่อนยิงเออยิงเข้าไป
โอ๊ย
เวลานอนใช่เวลายิงครับ ได้เวลานอนแล้วครับ
นอนแล้วเร็วกูจะได้ไปทำบ้านต่อ
โอเคโอเค
เดี๋ยวแมงไม่ตื่น
เวลายิ่งมีน้อยๆอยู่
สงสัยมันไม่เห็นว่ามันอะไรลอยไปหา
กูเห็นแล้วแหละแต่ว่ามึงรู้เถอะ
เมื่อไหร่กูจะได้นอน
อ๋อโอเคอืม
นอน นอน
เอ้ยมันทำอะไรอ่ะ
มันมันทุบอะไรวะ
ทำอะไร เฮ้ยกูคิดออกละเฮ้ยหมอเราลืมไม่ได้ไงเนี่ย
หน้าต่าง โอ้โหไม่ได้เลยหน้าต่างนี้
โอเค
โอ้ ออกไป ออกไป
อะไรไอ้เหี้ยโอ๊กไอ้สัตว์
มันเผาบ้านเราตายได้ไง
ไอ้ยาโอ๊กกูทำตั้งนานนอน้เร็วๆนอนเร็วๆโอ๊กเร็วเดี๋ยวไม่ได้
โอ
save
อันนี้ขออันนี้ขอ
save ก่อน
เออโอเคโอเค อีเตียงอยู่ไหนอ้าวอ๋อนี่แหละ
ไป save อีกโอเคไปโอ๊ก
อ้าว โอเคไป
หมดประโยชน์ละไปไหนก็ไป
ทำงานทำงาน <laughs> ทำบ้านต่อโอ้
เฮ้ยใครยิงธนูไอ้ชัดเฮ้ย
ตกใจ
บล็อกกูดูบล็อกดิหมอ
คือเอ้ยอย่าทำพวกพังเชียว
โอเคไปไหนก็ไปเลย
เอ้ยสงครามยังไม่จบ
อย่าอย่ายิงมาทางนี้ไอ้สัตว์
ไปทำไกลๆสงครามไปทำไกลๆ <laughs> มาทำเดี๋ยวบ้านไม่ได้
ไอ้หมอทำทำให้เดี๋ยวเปิดเซิร์ฟไปทำ
เออเออเขาท่าเขาท่า
เดี๋ยวเซิร์ฟมึงเดียวเหรออ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวโหลดใหม่ก็ได้
อ๋อ
กี่รอบแล้วอ่ะ
อีกรอบหนึ่งก็น่าจะโอโอ๊กอย่าเพิ่งเลิกนะไอ้สัตว์ให้กูทำบ้านเสร็จก่อนนะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เร็ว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 รีบทำเวลามีจำกัด
ต้องเร็วไหนต้องสู้กับเวลา
ทำไมมึงทำเป็นช่องอย่างนี้วะ
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาไปตัดใหม่อันนี้อันนี้แบบเร่งรีบ ค่อยแก้ไขอ่าเอาแบบเป็นรูปร่างก่อน
อ๋อ
ทำทำเป็นแม่พิมพ์ไว้ก่อน
เฮ้ยดวงใต้ก็สวยดีนะ
ฮะ เสียงอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอย่าอย่าอย่ามาฮื้อแถวนี้มึงอย่ามาฮื้อแถวนี้ครับ
<laughs> เสียงอะไรเสียงอะไร ดูไม่เป็นมิตรเลย
ห้องเก็บของใช้ อ่ะคิดออกแล้ว
อ่ะ
ห้องเก็บของ ห้องเก็บของทองสวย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 
มองจากข้างบนนี่แบบ อืมตัดกันได้ดูแบบดูดี
มึงเคยไหมหมอทำแบบสวยๆแล้วแบบมีคนเหี้ยๆชอบมันทำร้าย
กูกูชักระแวงอยู่ตอนเนี้ยกูระแวงอยู่
อย่านะอย่านะกูทำกันยากนะไม่ใช่ว่าทำง่ายๆแล้วเนี่ย
กูลำบากนะเนี่ยลำบากนะ
หมอไปทำห้องเลี้ยงสัตว์ไป
เลี้ยงสัตว์ใช่ไหม
เออน่าจะโอเคอยู่
อ่ะงั้น โอเคต้องแบบพวกไม้ไม้ใช่ไหม
เดี๋ยวนะห้องเลี้ยงสัตว์เรากูว่าไม่น่าจะรุ่งเลย
จะมีประโยชน์หรือเปล่าก็เดี๋ยวดูกัน
เสียงเหี้ยอะไรวะ
เสียงมานี่กูตกสะดุ้งสะดุ้งเลย
กูก็กลัวบ้านกูจะพังนะเนี่ย
เออ
ไอโอ๊คมึงอย่ามาแกล้งกันอย่างนี้นะเว้ยมัน
รุนแรงเกินไปแล้วเนี่ย
มันไม่ดีเว้ย
อะไร
มันรุนแรงเกินไป
กูก็ทำไกลๆอยู่หรอกไม่ใช่ว่าใกล้ๆ
ไกลๆของมึงไกลขนาดไหน
ไกลพอที่แบบว่าพอจะโดนลูกหลงสักหน่อยหนึ่ง
ฮะ
มันยังจะมัน
อะไรพูดอะไร
ยังมีหน่อยด้วยยังมีหน่อยด้วย
เออปากูพูดผิดพูดผิดพูดผิด
ดูดูดูมัน
อย่านะบ้านก็ทำกันตั้งนานนะเนี่ยกว่าจะคิดไอเดียได้เนี่ย
โอ้
เอาลุย
เฮ้ยกูกูบินกูบินขึ้นดูกัน อะไรอะไรมาลงมาลุยเดี๋ยวกูตกใจเลย
ลุยอะไร ลุยอะไร มึงลุยอะไร
ลุยอะไรกันลุยอะไร
ลุยตอนกูตกใจไอ้ลุยอะไร
โอ้โหแม่งเฉียดบ้านไปนิดเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรเสียงระเบิดใครวะเฮ้ยเสียงเสียว
แหมเสียงมันใกล้ๆเลย
ไอเสียงเฮี้ยเนี่ยตอบกูทีเสียงอะไร
แม่ง เฮ้ยทำไมเสียงมันใกล้ๆวะ
ไอ้เหี้ยโอ๊ก
มันอยู่ไหนวะเนี่ย
มึงอยากไอสัตว์บ้านกูพังนะ
กูว่ากูเห็นอะไรผ่านหน้า
อุ้ย
ฮะ
กูกูว่ากูเห็นอะไรมันยิงแน่
ไอ้เหี้ยโอ๊ก
เอ้ยเชี่ยเนี่ยแม่งแม่งล่วงมาเนี่ยไอ้ไอ้ระเบิดเนี่ยมันล่วงมาเนี่ย
เฮ้ยโอ๊กกูทำ บ้านนานด้วย
ไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วพอพอไปไปตีไกลๆก่อน
ลุย
ลุยพ่อไง
มันฟังกูไหมเนี่ย
อ่ะมามาอีกลูกหนึ่งอะ <laughs> เอามาอีกลูกอะ
เฮ้ยโอ้
อย่า
ไอสัตว์
เสียงแม่งโคตรใกล้เลยกูตกใจ
ลุย
เฮ้ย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  ลุยอะไร
เฮ้ยเฮ้ยอะไรบินอะไรบิน
เฮ้ยโอ๊คกูโกรธมึงยังลูกโกรธเลยอ่ะ สาบแช่งพ่อสาบแช่งมึงเลยอ่ะ
โอ้ ดูจากเสียงก็ไม่น่าไว้วางใจแล้ว
ไปทำไกลๆนี่โอ๊ครู้สึกหงุดหงิดแล้วอ่ะ
<laughs> สมาธิกูไม่เหลือแล้วเนี่ย
ทำตรงไหนทำตรงไหนเนี่ยโอ๊ค
เอ่อจุดที่มึงพังพังอะไรพังสถานที่ทดลองแรกกูอะ
อ๋อ
โอ้โหไม่ไกลไม่ไกล
<laughs> ฟาร์ม
โอเค เดี๋ยวกูไปแป๊บเดี๋ยวฝากกระสุนมา
เฮ้ย อะไร
พูดอีกแล้ว
ทำอะไร
ไม่เอาไม่เอา
อะไรโอ๊ค
เอาโอ้ยบนฟ้าเลยเพื่อน โอเคส่งกำลังเสริมไป ไปไปไป
ดูดู
อย่าส่งมาบ้านกูนะไอสัตว์
เออก็แล้วแต่มันนะว่ามันจะไปหาบ้านมึงเปล่า
นั่น
ไอ้บอกสัตว์นี่
นั่น
โอเคเฮ้ยตรงนี้วิวดีแฮะเออ อยู่ใกล้มันอยู่ใกล้บ้านด้วยโอเคแหลมแหลมแหลมฮะ
โอ๊กโอ๊กโอ๊ก โอ๊ก โอ๊กเลิกกี่โมง
อะไร หื
กี่โมง
โซโล่เลยเพื่อน
แต่ แต่ว่าห้อง ฮะ ไอ้มันเลี้ยงไม่ได้เลี้ยงมันเลี้ยงไม่ได้
อ้าว โอ้
เฮ้ยเลี้ยงไม่ได้บอกว่ามันเลี้ยงไม่ได้
ไอปลาหมึกอะนะ
เพราะมันต้องเลี้ยงในน้ำ
มัน มันจะเลี้ยงได้เฉพาะตอนมีน้ำ
ไอ้หมอ
เฮ้ยทำบ่อทำบ่อ
ตีนี้
ทำบ่อให้มันทำบ่อให้มัน
ทำไมมึงไม่ทำเป็นคอกเลยคอกแล้วสัตว์เลยวะไม่แยกคอกเอาอะ
อ่างั้นช่วยหน่อยแล้วกัน
แป๊บนึงแป๊บนึงแค่นี้
อ้าว อะไรวะ
ไอ้อามันไปไหน
จ้า ไหนเงียบอุ๊ย
ลุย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 หวังว่าคงคงหวังว่าคงไม่มีอะไรลอยไปหามึงนะ
อย่าเชียว
เฮ้ยอาร์มตามกูมาดิกูให้มึงอะไรหน่อย
บ้านเมืองเดินไม่ได้ครับมันไม่มีขาครับ
เมืองพ่อสัตว์
บ้านเมืองเดินไม่ได้ครับมันไม่มีขาครับ
เอออาร์ม
อะไรเนี่ย
เอออาร์มก็ดี
งัวงัวเหี้ยอะไรนี่มันงัวอะไรอะ
มันมันเป็นพันพันพันพิเศษ
ไอ้หมอ มันดูข้างนอกมันเหมือนประตูงัว มึงดู โอ้มึงดูมันเหมือนประตูงัวไหม
เดี๋ยวนะสรุปมึงจะเลี้ยงมึงจะเลี้ยงในฟาร์มมึงจะปล่อยออกนอกฟาร์มวะเนี่ย
กูข้างในดิอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ห้องรวมสัตว์ใช่ไหมมีสัตว์ทุกประเภท
สารพัดสัตว์เลยห้องนี้
เฮ้ยอาร์มฝนตกอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้กูกำลังแหลกอยู่กูเดินกูเดินออกจากประตูไม่ได้เหมือนโดนพลังจิตดึงเข้าหาประตู
โอ้ยทำไม มาอออะไรกันตรงประตูครับ
เออหมอนไอเดี๋ยวกูมา โอ๊กนี่มันอะไรเนี่ยนี่มันเอ้ยโอ้ยไอโอ้โหเสีย
เฮ้ยใครไปเปิดประตูไว้ปิดประตูสิ
เลี้ยงนะ โอ้โห
อ้าวค้างคาวปิดนี่
ไม่ทำคอกเลี้ยงนะ
ค้างคาวเปิดประตูเองได้ด้วยโอ้โห
ไอ้ทำไมมึงทำอย่างนี้เนี่ย
ตายแล้วตายแล้วสัตว์ออกหมดแล้ว นั่น
ทำไมไม่ทำเป็นคอกเลี้ยงวะโอ้โหแล้วพวกนี้จะฆ่ายังไงเนี่ย
โอ้ยจะเก็บหมดไหมวะเนี่ย มัน ก้อนให้มันร่วงมาได้ไหมเนี่ย
มาแป๊บนึงแล้วกันไปทำธุระก่อน
อ่า
อ้าวนานไหม
ว่ายี่สิบนาทีไม่เกินนี้